สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา ประจานคนคนหนึ่งนะคะใน LINE Pay ก็มาดูกันเลยนะคะว่าคนนี้เขาจะชื่ออะไร คนนี้นะคะเรากะว่าจะประจานตั้งนานแล้วแต่ก็ลืมนะคะ คือคนเนี้ย เขาเคยโพสต์ลงไดอารี่ว่า ใครกี้ ก็ทักแชทมาแล้วก็ทักแชทไปนะคะ นี่นะคะคนนี้ชื่อนี่ก็ตามนี้เลย นี่นะคะ เริ่มจากวันอังคารนี่เราบอกไปว่า อยากได้ค่ะ สูตรอะ เขาบอกว่าจ้ารอแป๊บนะ แล้วเราก็บอกว่าค่ะแล้วเราก็ส่งอันนี้ไป แล้วเขาก็ส่งสูตรมาให้เรา นี่นะคะ แต่เราก็บอกว่าไม่ได้อ่ะ แล้วคนนี้เขาก็บอกมาเลย นะที่เราบอกว่าไม่ได้ เราแค่บอกเขาเฉยๆ เขาก็บอกมาว่าเธอหมุนให้มันตรงคูณ20ดิ เธอหมุนไม่ตรงก็หมดสิทธิ์อะ เราให้สูตรเธอไปแล้วจะมา อ้างว่าไม่ได้อะก็ไม่ได้อะ เราให้สูตรก็เป็นของเธอ มาเรียกร้องไม่ได้ เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ รู้จักความหมายลิขสิทธิ์ป่ะ เธอหมุนครั้งเดียวจะบ้าเหรอ มันแล้วแต่เธอหมุนไม่ตรงก็ไม่ได้ แล้วเราก็บอกไปว่าเหรอ เธอต้องหมุนกี่รอบ เราก็แค่บอกเฉยๆว่าไม่ได้ แล้วคนนั้นเขาก็บอกว่าทำไม่ถูกแล้วมาด่า แล้วเราก็บอกว่า เราทำไม่ได้อะเรียกร้องลิขสิทธิ์ แล้วเราก็บอกว่า เธอเป็นคนคิดสูตรไหนแล้วเขาก็บอกว่า ใช่เป็นลิขสิทธิ์ของเราแล้วไง แล้วเราก็บอกอืมแล้วเขาส่งอันนี้มา เราก็บอกว่าขอถามหน่อย แล้วเขาก็บอกอะไร แล้วเราก็บอกว่าหมุนตรง คูณ20อะคือแล้วเขาบอก นั่นไงทำไม่ถูกก็มาบ่น แล้วเราก็บอกว่า มา ถามไม่ได้บ่น แล้วเขาก็บอกว่าเหรอ เรื่องนี้ไป แล้วเราก็บอกว่า แล้วตกลงคืออะไรเหรอ แล้วเขาบอกว่าแป๊บดิรอไม่ได้เหรอ เราก็บอกว่าก็รออยู่ไง ถ้าไม่รอเราคงออกจากแชท แล้วก็ส่งอันนี้ไป แล้วบอกว่าลิขสิทธิ์จริง ในไลน์เรา อันตอนนี้ค่ะคือเราใช้ตอทอแล้วมันหมุนได้คูณ10นะคะ แล้วเราก็มารีวิวให้ แล้วคนนี้เขาก็ด่าเรามา นี่เขาบอกว่าก็ของกูก็พูดมาสิ แล้วมันบอกว่าอ่ะหาของมึงเหรอ แล้วเราก็บอกว่าก๊อป แล้วเขาบอกว่า แล้วเราก็บอกว่าเธอให้เราไม่ใช่เหรอ แล้วเขาบอกว่าก็ก๊อปปะล่ะพอเราบอกในไดเรารีวิว แล้ว คนนี้เขาบอกว่าเอาเผยแพร่ซะขนาดนั้นเราก็บอกว่าเราไม่ได้ขายนี่แล้วเขาก็บอกว่าเหรอ แล้วเราก็บอกว่าใช่ แล้วเขาก็บอกว่าเหรอจ๊ะขอให้จริงอีก2 นาทีแฮกตัวนี้จ้ะแต่เขาไม่ได้แฮกเราจริง แล้วเราก็บอกว่าใช่ เราก็ไม่ได้ให้ใครใช่ค่ะ มีคนขอเราไป มีคนขอเราก็บอกไปว่าไม่ให้ เราลบโพสต์แล้วนะ อะไรแล้วเขาถามว่าอะไรแล้วเราก็บอกว่าหรือให้เราลบตัวตอทอ ที่เราสุ่มลัคกี้เมื่อกี้คือตอทอนะคะ โอเคค่ะแล้วก็มาต่อกันเลยนะคะคือตอนแรกเราใช้ตอทอหมุนอะไรเนี้ยแล้วก็ลงไปรีวิวให้แล้วมันก็มีคนนึงมาขอสูตรแล้วเราก็บอกว่า ไม่ได้สูตรนี้มันของไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะไป ดูในไลน์ดูในไดอารี่ของเรานะคะคนนี้ก็เคยด่าเรานะคะลงในไลน์บอกว่า มาดูตัวเหี้ยนี่เร็วตัวเหี้ยสีเหลืองสังคมไม่ยอมรับ สังคมไม่ยอมรับ ชอบอยู่โดดเดี่ยว เรามีเพื่อน90กว่าแต่ตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นมี10กว่า แล้วเขาก็มาด่า ในไดอารี่ แล้วเราก็ด่ากลับไปนะ เขาลงไดอารี่เขาก็ด่า นี่ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอแล้วนี่นะคะคนนี้ เขาบอกว่าไม่ด่าต่อหยุดทำไมอ๋อ เข้าใจแหละฉันมีเหนื่อยฮ่าฮ่าแล้วเราก็บอกว่าอ้าวสัตว์ไม่ด่ากูต่อเหรออ๋อตัวเหี้ยเหนื่อยฮ่าฮ่า คนนี้นะคะเขาก็บล็อกเราซึ่งเราก็บล็อกเขาไปแล้ว นี่เขาบล็อกเราไว้ คือคนนี้รู้สึกว่า ก็มีคนหนึ่งนะคะก็ประจานเขาเหมือนกัน เรารู้สึกว่าคนเนี้ยสังคมจะไม่ยอมรับยิ่งกว่าเราอีกอะ เดี๋ยวเราจะไปดู แคปหน้าจอเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปตอทอ ไปดูว่าคนนี้ยังอยู่หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ยังอยู่ยังไอ้นั่นยังด่าเราอยู่หรือเปล่า นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ที่ไดอารี่ ของไอคนที่มาด่าเราแต่เราจะติ๊กคำให้ ติ๊กคำให้หมด แขนฮะ แหละ และจินตนาการห้ามหมดนะคะ เพราะนี่คือ Inventor Kids มาถึงเวลาของพวกเราค่ะ และกลับพบกันทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ